ก็ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว รายงานเกี่ยวกับความคืบหน้านะคะของน้องกันยาเนาะที่ฟาร์มช้างภัทระนะคะ หรือว่าภัทรฟาร์มที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะตอนช่วงเช้านะคะ 8:30 นก็ได้มีการนำลูกช้างนะคะน้องกันยาเข้าคอกแม่วันดีเนาะแล้วก็แม่วันดีแล้วก็น้องกันยานะคะได้ย้ายไปอยู่ที่ชายป่าเพื่อที่จะได้อยู่กับแม่วันดีตามลำพังนะคะก็ได้ปรับความคุ้นเคยแล้วก็ฝึกเข้าเต้าด้วยนมชงด้วยนะคะแล้วก็ ช่วงประมาณเที่ยงนะคะก็ได้มีการพา แม่วันดีนะคะแล้วก็น้องกันยาเนาะมารวมถึงน้องทารินนะคะกลับเข้าคอกนะคะแล้วก็มีการปรับในเรื่องของการกินนมให้น้องด้วยนะคะมีการปรับให้กินนมครั้งละ500 ซีซีในตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ปรับการกินนมครั้งละ 1,000 ซีซีทุก3ชั่วโมงแล้วก็มีการเสริมแคลเซียมให้น้องด้วยนะคะ13 เม็ดต่อวันมีโปรไบโอติกส์นะคะเกลือแร่วิตามินซีไกด์วอเตอร์ทั้งช่วงเช้าแล้วก็เย็นด้วยมีการทำแผลให้น้องที่บริเวณโหนกแก้มซ้ายนะคะแล้วก็โหนกแก้มขวาด้วยแล้วก็มีการ ดูในเรื่องของการขับถ่ายของน้องนะคะน้องก็ขับถ่ายนะคะมีการปัสสาวะ3ครั้งอุจจาระ2ครั้งนะคะมีการนอน4ครั้งครั้งละประมาณ2ชั่วโมงนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยของน้องก็อยู่ที่ 36.4 องศาเซลเซียสนะคะก็ มีควานช้างเนาะแล้วก็เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีการดูแลในทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการกินนมของน้องนะการกินนมจากแม่วันดีหรือว่าการกินนมชงมีการปรับให้พอดีกับน้องมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ได้ติดตามน้องเนาะผ่านทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบางทีก็จะมีการไลฟ์นะคะหรือว่ามีการ เผยแพร่เป็นวิดีโอเป็นภาพต่างๆก็จะเห็นพัฒนาการของน้องนะมีการปรับตัวกับแม่รับนะคะแม่วันดีนะคะแล้วก็น้องทารินเนาะรวมถึง แม่อีกแม่หนึ่งด้วยนะคะแม่ช้างอีกเชือกหนึ่งด้วยแม่บือหลาแล้วก็น้องเมคานะคะก็อยู่กันเหมือนแบบเป็นครอบครัวเลยนะที่น่ารักนะน้องก็มีการปรับตัวได้อย่างดีนะคะแล้วก็พักหลังเนี่ยเห็นว่าน้องแบบว่าดื่มนมได้มากขึ้นด้วยนะไม่ว่าจะแบบถ่ายตอนไหนนะคะก็เห็นน้องแบบว่าดูดนมแม่วันดีอยู่ตลอดเลยค่ะ
ครับผมก็ไปติดตามได้นะครับที่เพจของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับหรือว่าบางทีก็มาติดตามที่เพจสวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้นะเพราะว่าพี่เกดชอบแชร์นะครับ ก็มาดูกันได้นะพี่เกดเป็นแฟนคลับของน้องนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะติดตามน้องตลอดค่ะ
นะครับก็มาดูพัฒนาการของน้องได้นะครับก็จะได้เห็นว่าน้องมีพัฒนาการเป็นอย่างไรเนาะแล้วก็จะมีชีวิตยังไงต่อไปนะครับก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ยน้องก็เป็นเด็กน้อยชาวบึงกาฬนี่แหละนะครับที่อาจจะเอาไปเข้าโรงเรียนที่เชียงใหม่เนาะนะครับเรียนวิชาช้าง
ใช่ค่ะความรู้สึกเป็นอย่างนั้นเลยเนาะอืม
ก็รอดูนะครับว่าน้องจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ